สวัสดีนะครับ เช้าวัน ศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม 2568พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ
34,000
ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะครับมื้อนี้นะครับเวียดนามซื้อเร็วนะครับนะเบอร์ 23 เบอร์ 33 นะครับ ท่านี้เบอร์ ครับ 4นำมาเขามา เห็น 2 ทีมนะครับมื้อนี้นะครับ มีตัวดีนะท่านนี้ในห่างกำลังตาม เอา แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูก
แม่ลูกนะในห่างมันก็ต้องต่ออยู่ ตัว
34,000
34,000สั่นแม่ลูก
แม่มัน
อยาก
ซื้อสองได้สาม
<laughs> แม่กับมัน
แม่กับมัน
แม่กับมันว่านะครับ ซื้อสองได้สามมันว่า34
34ห้องซื้อ
นะครับแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ แม่สูงประมาณ130บวกนะครับ130บวกนะครับโครงสร้างใหญ่อยู่นะครับ โครงสร้างใหญ่อยู่นะครับ ขาดนะเอานะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ว้าย064
064
01
01
96
96
003
003นะสนใจโทรมาสอบถามเรื่องของ
อำเภอเลิงเฮานี่ล่ะ
แม่ลูกนะ ครับ นะ ยังไงครับเอา บักผูใหญ่ก็มีเข่าอยู่นะ หนุ่มๆนะครับ ได้ขายแล้วนะครับตัวนึง ทางหุ่นเพิ่นกำลังต่อ ควายงามอยู่นี่ คือโตดีเหลืองอุ้ยหุย อุ้ยหุยสั่น <laughs> โอ้เหลืองดีเลย คืออ่างไง เหลืองดีนะครับ เอา แม่ลูกลูกแม่ ก็เหลืองดีนะใหญ่นะครับ เหลืองใหญ่งามนะครับ
ลูกมันหน่อยแน่แม่น่ะ
เอา มันนี้สามขอกวันนี้นะครับ
57,000
แม่ลูก57วันนะครับสูง135บวกนะครับ135บวก วันนี้คือขันย้อนหานะครับในห่างมันต่ออยู่นะ อ้วนดี อ้วนดีนะ เอาเด็กหน่อยกันก็แลน <laughs> โอ้ดีนะครับ ครับ53ผู้หางสวยนะครับ ผู้หางใหญ่นะครับ เบิ่ง
ตาแดงเอ้ย
หางปันไม้กวาด ครับเบิ่งถ่ายครับ
น้อเอา
53ดูดีนะ
ควายลูกแรกพร้อมบัน
คุณนะ
ก็ได้ใส่กันนั่น 57,000
อืม
นะ บ่ฮู้จังไดคนอยู่นำกัน นะ นี่คมคำสวย
อืม <laughs> หา
โอ้ จักพันลูกมันนะหมอ ฮะ
อืม
ซื้อสองได้สามโลดนี่นะ ซื้อสองก็ได้สามโลด
อ้วนๆได้ขายนะครับนะครับเวียดนามสื่อนะครับ4คอกนะครับวันนี้นะครับ4ทีมนะครับ แม่ใหญ่ สูง140บวก แม่ลูกครับ สะดือมันบวม แม่มันสะดือบวมนะครับ มื้อนี้ควายเขาสนามหลายนะครับคุณนะครับ หนาแน่นอยู่นะครับ ไปแล้วนะครับ มื้อนี้ตัวดีๆ นะครับเวียดนามซื้อไปหมดนะ โอ้ ไปเวียดนามแล้วนะครับ ตัวดีๆยาวๆนะครับ ทางผลเก่าไปส่งอีกแล้วนะครับคุณนะ เวียดนามซื้อเร็วนะครับวันนี้นะครับ บ่ทันดอก สาวน้อยสูง125บวกตัวงามๆอยู่เพิ่นให้คำแรกก็หมื่น หมื่นหยัง เท่าใด13โอ้กระบาลโหนกดีนะครับสวยดีนะครับ ให้กันคำแรก13,000นะครับ สาวน้อยสูง125บวกนะครับ ได้ปะเอาหางใหญ่สูงหาง เท่าใด ได้ปะ เนาะ 24สันแม่ลูกนะครับ วันในห่างเขมราฐกับเขาแล้วนะครับ อังคารที่เราไปเห็นนะครับ แม่ลูกสูง130นะครับแม่ ผอมๆนะครับแม่จ้อยๆนะครับ นะ เวียดนามได้17นะโคบนี่เปิดเศร้ากวน20,000ต้นๆนะครับ นะ
ว่าอะไรค่าโต๊ะกัน ลุกเล็บ ตัวนี้ว่าไม่
เบอร์38แล้วนะครับ เบอร์38แล้วนะครับ
ไม่มัดตัวนี้เหลือได้ตัว
5,000 3,000 นะครับ เอานะครับ4ตัวนะครับเอาสองสาวนะครับ สองสาวครับ ครับโคมแม่ลูก47นะครับ
ที่700-500บ่ ค่าเว็บค่าล่างมือ
แม่ลูก23นะครับแม่ลูก23ครับ คู่นี่15,000นะครับ สาวหน่อยสองสาว15,000นะครับ
ล่างไงเรา
อยากกาแฟเด้อบาท
เฮ้ยคนนั้นได้กินอยู่ครับ ได้กินกาแฟ
เอามื้อนี้หมานนะครับ มื้อนี้ควายขายดีนะครับขายเร็วนะครับ
ขี่เร็วเร็วแต่
ขายดีขายเร็วนะครับมื้อนี้ครับเวียดนามซื้อหลายนะครับมื้อนี้นะครับ เพิ่นกำลังได้ขายกันอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปบรรยากาศผมบ่ไปกวนมันดอกนะครับทางผมกำลัง เอาควายใหญ่ลงจากรถอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปต่อนะครับ อุบลเขมราฐนะครับ อุบลเขมราฐเวียดนามเขาชุดใหญ่นะครับเวียดนาม มุกดาหาร นะครับ เวียดนาม นะครับ สาแก้วนะครับเขานะครับเขาครบนะวันนี้นะครับ
โอ้ย 5,000 25 25
แล้วไม่ได้ก้มตอกรักกันตัวนั้นไว้ว่าไอ้ตัวแม่นมา
ได้กันนี่แล้วนะครับมื้อนี้นะครับซื้อกันเร็วนะครับมื้อนี้นะครับ ซื้อกันเร็วนะครับ โอ้ ครับ หลังจากที่ นะครับอัดอั้นกัน <laughs> อัดอั้นกัน นะครับ นัดนี้นะครับ ขายดีนะครับ